มาลองฟังเรื่องความสุขกับการอยู่เงียบๆคนเดียว ในมุมมองของนักศึกษานักเรียนมัธยมที่เป็นพี่น้องกัน บางครั้ง ความสุขก็คือการได้นั่งเงียบๆคนเดียว พี่พี่ไม่เหงาบ้างเหรอ เสียงของแก้มน้องสาวของฉันดังขึ้นจากอีกฝั่งของห้อง เธออายุ สิบหก ปีอยู่มัธยมปลายส่วนฉันก้องอายุ ยี่สิบ ปีกำลังเรียนมหาวิทยาลัย เราสองคนเป็นพี่น้องกันโตมาด้วยกันในบ้านหลังเดียวกัน แต่ถ้าพูดถึงบุคลิกเราต่างกันสุดขั้ว แก้มเป็นเด็กที่เต็มไปด้วยพลังงานชอบคุยชอบเสียงดังและชอบอยู่กับผู้คน ส่วนฉันเป็นคนที่ชอบอยู่เงียบๆอ่านหนังสือฟังเพลงหรือบางครั้งก็แค่นั่งเฉยๆมองออกไปนอกหน้าต่าง และนั่นทำให้เธอไม่เข้าใจฉัน เหงาเหรอ ฉันทวนคำถามพลางเงยหน้าขึ้นจากหนังสือ ก็ไม่นะ แต่พี่นั่งอยู่คนเดียวตั้งนานไม่มีใครคุยด้วยเลย ฉันหัวเราะเบาๆก่อนจะพับมุมหน้าหนังสือที่กำลังอ่านแล้ววางมันลง แล้วใครบอกว่าการอยู่คนเดียวหมายถึงเหงาล่ะ ความเงียบกับความเหงามันไม่เหมือนกัน ฉันเข้าใจว่าสำหรับบางคนความเงียบอาจจะน่ากลัว มันอาจให้ความรู้สึกว่างเปล่าเหงาหรือเหมือนขาดอะไรบางอย่างไป แต่สำหรับฉัน ความเงียบไม่ใช่ความเหงา มันคือพื้นที่ปลอดภัย โลกข้างนอกวุ่นวายเกินไป มีเสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์ มีข้อความเด้งขึ้นมาทุกๆ นาที มีการบ้าน มีสอบ มีเรื่องที่ต้องคิดไม่จบ บางทีการได้นั่งอยู่เงียบๆ มันคือช่วงเวลาที่ทำให้ฉันได้กลับมา เป็นตัวเอง พี่ไม่คิดเหรอว่าการอยู่คนเดียวมันน่าเบื่อ แก้มถามต่อ ฉันยิ้ม ไม่เบื่อหรอก เพราะเวลาพี่อยู่คนเดียวพี่ได้คุยกับตัวเอง เธอขมวดคิ้ว คุยกับตัวเอง ใช่ บางทีเราเอาแต่ฟังเสียงของคนอื่นมากเกินไป จนลืมฟังเสียงของตัวเอง การอยู่คนเดียวสอนให้เรารู้จักตัวเอง ฉันเคยเป็นเด็กที่ชอบอยู่กับเพื่อนชอบเสียงหัวเราะชอบความสนุกสนาน แต่ยิ่งโตขึ้นฉันกลับรู้สึกว่า ยิ่งอยู่กับคนเยอะๆฉันยิ่งหลงลืมตัวเอง เรามักจะพยายามทำตัวให้เข้ากับกลุ่ม ต้องหัวเราะในจังหวะที่คนอื่นหัวเราะ ต้องพูดในสิ่งที่คนอื่นอยากฟัง ต้องพยายามเป็นคนที่โอเค แม้ว่าบางครั้งในใจกำลังไม่โอเคก็ตาม แต่ทุกครั้งที่ฉันได้อยู่คนเดียว ฉันไม่ต้องเป็นใครเลย ฉันแค่เป็นตัวเอง ฉันได้คิดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ ได้รู้ว่าฉันชอบอะไรไม่ชอบอะไร และได้พักจากเสียงวุ่นวายรอบตัว ความสุขไม่ได้มาจากจำนวนคนที่อยู่รอบตัว พี่กำลังบอกว่าคนที่มีเพื่อนเยอะ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขามีความสุขเหรอ แก้มถาม ก็ไม่เสมอไป ฉันตอบ หลายครั้งที่เราเห็นคนที่มีเพื่อนมากมาย หัวเราะเสียงดังถ่ายรูปกับกลุ่มเพื่อนตลอดเวลา แต่ในใจลึกๆเขาอาจจะเหงากว่าคนที่นั่งอยู่เงียบๆคนเดียวด้วยซ้ำ ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ฉันพูดต่อ สำหรับบางคนความสุขคือการมีเพื่อนล้อมรอบได้พูดคุยได้หัวเราะ แต่สำหรับพี่บางครั้งความสุขก็คือการได้นั่งเงียบๆอยู่คนเดียว แล้วพี่ไม่มีเพื่อนเลยเหรอ แก้มถามฉันต่อหลังจากเงียบไปพักหนึ่ง ฉันหัวเราะ มีสิ แต่พี่เลือกที่จะมีเพื่อนที่เข้าใจมากกว่ามีเพื่อนแค่เพื่อไม่ให้ตัวเองดูเหงา ฉันไม่ได้เกลียดการมีเพื่อน ฉันยังชอบออกไปนั่งคาเฟ่กับกลุ่มเพื่อนบ้าง ยังมีคนที่คุยกันได้จริงๆและสามารถเป็นตัวเองได้เมื่ออยู่กับพวกเขา แต่ในขณะเดียวกันฉันก็ให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับการอยู่เงียบๆเพื่อฟังเสียงในใจตัวเอง เพราะฉันรู้ว่าการอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องแปลก มันคือการให้พื้นที่กับตัวเอง มันคือการพักจากโลกที่เร่งรีบ มันคือการได้หายใจเต็มปอดโดยไม่ต้องสนใจว่าใครกำลังมองอยู่ ความสุขคืออะไร แล้วตกลงพี่คิดว่าความสุขคืออะไรล่ะ ฉันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบ ความสุขคือการอยู่ในที่ที่เรารู้สึกสบายใจ ไม่ว่าจะอยู่กับใครหรืออยู่กับตัวเอง แก้มมองหน้าฉันก่อนจะพยักหน้าช้าๆ งั้นพี่ก็มีความสุขของพี่ ส่วนหนูก็มีความสุขของหนูสินะ ใช่ ฉันยิ้ม แล้วพี่จะดีใจมากถ้าวันหนึ่งหนูจะเข้าใจว่า ความสุขของเรามันไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเลย เธอยิ้มกลับมาก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดเพลง ฉันกลับไปอ่านหนังสือต่อ แม้จะอยู่ในห้องเดียวกัน แต่ต่างคนก็ต่างอยู่กับความสุขในแบบของตัวเอง และบางที แค่นั้นมันก็เพียงพอแล้ว